มา วันนี้มาอีกแล้ว
อะไร
วันนี้ผัดพริกป่นหมู หมูผัดพริกป่นวันนี้ เป็นหมูผัดพริกป่นวันนี้
น้ำมันพืช
มันพืชลงไป นี่
น้ำใส่
เครื่องมีแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมาก นี่ มีแค่นี้
ผักกับหมูด้วยป่ะ
ครับ หมูลงไป โอ้ย กระเด็น โอ้ย เอาน้ำมันหอยใส่หน่อยเพื่อให้หมูมันนุ่ม
โอ้
ครับ น้องมิวมาอย่างงี้ น้องมิวมาอย่างงี้ พริกป่น พริกขั่วใส่ลงไป ปลาชูลงไป น้ำตาลลงไป ซอสหน่อย น้ำปลา หอม น้ำนิดนึง ฝาปิดไว้ก่อน รอให้หมูสุกก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าว ดูสิ สุกยัง อ้าว ไปตรงนู้นเลย อ้าว นี่ สุดท้าย หอมใหญ่กับต้นหอม ใส่ลงไป เป็นหมูผัดพริกป่น เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครทำนะ นี่ ก็มีอยู่แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมากมาย อ้าว ปิดแก๊ส เสิร์ฟเลย สุกแล้ว เรียบร้อย หมูผัดพริกป่น ไป ลุย เรียบร้อย